แก้ไขซ่อมบำรุงนะครับ ที่วางแบตเตอรี่นะครับ คือว่า น้ำกรด มันหกลงนะครับ แล้วก็ทำให้ที่วางแบตเตอรี่เราเป็นสนิมนะครับ ตรงหน้าเครื่องนะครับ ของแทรกเตอร์คูโบต้าของเรานะครับ เราจะแก้ไขยังไง โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ครับผมวิธีการแรกนะครับ วิธีการแรกก็ถอดแบตเตอรี่ออกนะครับ ตัวนี้เป็น ข้างหน้านะครับของแทรกเตอร์คูโบต้าของเรานะครับ ถอดแบตเตอรี่ออก นี่ครับ มันจะเป็นสนิมเต็มเลยนะครับเห็นไหมครับ มันจะผุ มันทำให้ สนิมกินนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดการเสียหาย มันจะผุแล้วก็มันจะบางลงนะครับ แล้วก็ทำการแก้ไขก็คือ เรายกแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เอามาล้างครับนี่ครับ ล้างให้ใหม่เลยนะครับ ให้เอี่ยมเลยครับ ก็ทำการล้าง ถาด ที่วางนะครับ ถาดที่วาง ล้างให้สะอาดนะครับ ครับ ดูเป็นสนิมเต็มเลยนะครับ ดูขั้วแบต คือว่าเราจอดไว้นะครับ เวลาทำงานก็ น้ำกรดอะไรมันพุ่งออกนะครับ คือว่าเราเติมน้ำกรดใหม่ มันพุ่งออก มันก็จะทำให้มันเลอะตรงนี้ครับ แล้วก็ สนิมขึ้นเต็มเลยนะครับ วิธีการบำรุงรักษาก็ยกแบตออก แล้วก็ หาสีสเปรย์นะครับ มา พ่นทับนะครับ คือว่าขัดให้สนิมมัน ออกก่อนนะครับ แล้วก็เอาสีสเปรย์นะครับพ่นทับเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ สนิมมันขึ้น โอเค เพื่อยับยั้งสนิมนะครับ โอเคครับ นี่นะครับ พอทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็เอาสีสเปรย์นะครับ นี่ พ่นลงไปนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดสนิมขึ้นอีก ถ้ารถของพี่ๆเพื่อนๆคนไหนเป็นแบบนี้ก็ ถอดออกมานะครับ แล้วก็เอาสี สเปรย์สีอะไรก็ได้นะครับ สีเทา สีดำ พ่นทับเลยนะครับ ทำความสะอาดก่อนนะครับ อันดับแรก แล้วก็พ่นสี แล้วก็ล้างแบตเตอรี่ของเรานะครับ อันนี้ก็ ขั้วแบตเตอรี่เราก็เดี๋ยวเอาจาระบีนะครับ จาระบีทานะครับ เพื่อไม่ให้ ขี้เกลือนะครับเขาเรียก นี่ครับขี้แบบนี้นะครับมันขึ้นเอาจาระบีทา ทั้งขั้วบวกแล้วขั้วลบเลยนะครับ กันสนิมไม่ให้สนิมมันขึ้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาบอกวิธีแก้ไขสนิมขึ้นตรงที่แบตเตอรี่นะครับ ก็มีขี้เกลืออะไรขึ้นนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับครับผมครับสวัสดีครับ